เริ่มแรกเลยนี้จะเป็นประจำเดือนนี้จะไม่ปกติอะคะ่ะก uh ็ huh. จะมีลักษณะที่ว่าประจำเดือนถ้าเป็นผู้หญิงเวลามีประจำเดือนนี่ก็คือจะไหลออกมามีเมนประมาณ3วันถึงเวันใช่ไหมคะในรอบเดือนใช่ค่ะแต่ของเชิดาน,นี้เริ่มตั้งแต่ปี5้าสากลางๆปีอะคะ่ะครับก็คือมีมีประจำเดือนแต่ว่าไม่ไหลออกมามันเหมือนมันไหลกลับเข้าไปอะคะ่ะรู้สึกว่ามีรู้สึกว่ามีแล้วใส่ผ้าอามัยเกอร์อะคะ่ะ คือไม่มีเมนออกมาไปหาหมอไหมครับ<ก>ค็ั้งแรกเลยก็คิดว่าตัวเองจะเป็นน่าจะเข้าวัยท้องแน่เลย<อ>ก็คือจะเป็นไม่มีประจําเดือนไม่ปกตินี้ประมาณสองสาเดือนที่มีแล้วเหมือนไม่มีครับแล้วพออีกสักเดือนสามเดือนผ่านไปที่มีแบบนี้พอเดือนที่ส<อ>ี่ทีนี้จะมีเหมือนลักษณะกับกคนที่แท้งลูกอะค่ะตกเลือดออกมาเลยยืน<อ>่นเฉยๆหรือขยับ ขยับตัวแรงๆนี่ก็คือจะหลุดพลวลัวล,วลวออกมาเลยอะค่ะมอ <ME EN> นเขาเรียกตกเลือดด้วยฮะใช่ค่ะเหมือนเลือดสดๆนี่จะไหลามาเป็นก้อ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 นคือไม่เหมือนกับประจำเดือนปะกะติไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่เลยเข้าห้องน้ําเวลาปัสสาวะหรืออะไรนี่ก็คือจะไหลเป็นก้อนเลยอะค่ะก็เป็นอย่างนี้จนก็นานก,ก็ยังชราใจก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกกลัวแต่คิดว่าตัวเองน่าจะเข้าวัยทองไงฮะเพราะว่าจะเริ่มสี่สิบก็เลยอน่าจะเป็นแแต่เป็นอย่างนี้จนถึงประมาณ ประมาณต้นปีห้าสี่ก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะชักจะไม่ไหวแล้วน่าจะกลัวจะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับมดลูกใช่ไหมคะคก็เลยเริ่มเริ่มไปตรวจไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตอนนั้นมีเจ็บปวดหรือมีไม่ไมีอาการ<ล>ะอะไรเลย<ะ>ค่ะก็คือมีแค่ประจำเดือนที่ผิดปกติออกค่<น>ะไม่ค่ะผิดผิดปกติก็เลยเริ่มไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยอันตราซาวให้ตรวจภายในคุณหมอก็สงสัยว่ามดลูกโตไหมอะไรไหมก็เลยพอเสร็จแล้วไปอันตราซาวเจอซีสประมาณ 8เซนคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองให้ยาปรับฮอร์โมนไปทานปรับ<ม>เพื่อให้ประจำเดือนเนี่ยมามาปกติก่อนไหม,มใช่ก็อ่ะยังดีว่าอยู่ๆไปพาเลยไม่มมไม่พร้อมสาหรับเคสนี้ใช่ไหมคะคก็เลยกลับมาพร้อมกับยาปรับฮอร์โมนหอหนึ่ง แล้วคุณหมอก็นัดตรวจในเดือนต่อไปอนนก็เลย,ยไม่ได้ผ่านะยังค่ะยังนัดตอนนี้ยังแต่คุณหมอก็บอกว่าถ้าลองหนึ่งเดือนกลับไปตรวจแล้วยังไม่มีปฏิกิริยาที่มันลดลงหรือมีทีท่าว่าจะฟอแต่นี้ต้องต้องผ่าตัดแล้วโอเค okay, ก็ลองเสี่ยงดูที่ก็เลยมีกลับมาก็จะมีพี่เขามาชวนมามาบิม,มใช่ไหมคะก็เลยอย่างอย่างที่ี่บอกนะคะไม่มีอะไรต้องเสี่ยงละมันมีอะไรน่ากลัววันนี้ละก็เลยโอเคตกลงไปฟัง ปัญญา uh huh. ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าโอเคทําไมมันมันช่วยอะไรในเมื่อทุกคนก็บอกว่ามันมันไม่ใช่ยานะไม่ใช่ยาที่ uh huh. จะไปรักษาโรค uh huh. ครั้งแรกนี่ก็คือจะบิมบิมคู่กับยาปรับฮอร์โมนของคุณหมอ uh huh. สองตัวพร้อมกัน uh huh. แล้วพอครบก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะครบกําหนดหนึ่งเดือนก็เลยกลับไปตรวจตามที่คุณหมอนัด uh huh. ก็เหมือนเดิมค่ะอันตราซาว uh huh. ก็ปรากฏว่ามันมัน,ม,นมันเริ่มเล็กลงเอ๊ะยังไงมันเกิดจากยาปรับฮอร์โมนหรือเกิดจากการบิม เริ่มสงสัยครับก็โอเคก็ยังแต่ไม่บอกคุณหมอนะคะว่าตัวเองไปบินอะไรนะไม่บอกก็ก็ยังเหมือนกับยังหลอกคุณหมออยู่ว่าทานยาปรับฮอร์โมนาอย่างเดียวคุณหมอก็โอเคให้ยาปรับฮอร์โมนมาใหม่แล้วนัดอีกหนึ่งเดือนคราวนี้ชิดาวางยาปรับฮอร์โมนละขอลองหน่อยสิมันอะไรกันแน่ท้าพิสูจน์ใช่ค่ะเหมือนท้าพิสูจน์กระท้านะคะก็เสียงเหมือนกันแต่ถามว่าอยากรู้เพราะว่าในระหว่างนั้นก็จะไปฟังพี่ที่เขาจัดอบรมที่ศูนย์ย่อย ประจําค่อนบ่อยๆทุกวันพฤหัสอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยโอเคเริ่มมั่นใจแล้วจากที่ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยจะอะไรก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาเยอะอ่ะลองดูก็เลยเริ่มเริ่มบีมอย่างเดียวไม่ทานยาปรับความมนวางไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ครบหนึ่งเดือนก็ไปตรวจเหมือนเดิมหนึ่งเดือนผ่านไปเป็นเดือนที่สองละใช่ค่ะลงละมันลดหดมันฝ่อลงไปแล้วคุณหมอบอกอ่ะลงแล้วนะมีผลในทางที่ดีขึ้นแล้วในระหว่างนั้นก็คือรอบประจําเดือนก็คือปกติ เริ่มมาปกติแล้วก็ไอ้ที่ว่าอาการไม่มาหรือไม่มีหรือมันไหลกลับไปฝังในมะดลูกอะไรเนี่ยมันก็คือมา3วัน4วันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ตามตามธรรมดาของผู้หญิงที่มีประจําเดือนปกติคแล้วอาการที่มันไหลพลวดพลวดพลวดมาตามพื้นเป็นก้อนมันไม่มีไม่มีละเหมือนคนมีประจําเดือนปกติ สองเดือนหยุดตรวจหยุดเลยหรือตัดสินใจล้รู้แล้วว่าใช่แน่แน่ยังไม่หยุดค่ะออ่พชไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาปรับมาเหมือนเดิมครับแต่ก็วางไว้เหมือนเดิมแล้วก็บิมต่อก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิมก็กลับไปใหม่อีกหนึ่งเดือนประจําเดือนมาปกติคือคุณหมอเนี่ยจะนัดหลังจากที่ดูรอบประจําเดือนแล้วก็พอหมดประจําเดือนก็จะถึงถึงนัดที่คุณหมอนัดก็คือ กลับไปใหม่ก็คือสามสองเดือนละสองเดือนสามเดือนสามเดือนเดือนที่สามก็กลับไปใหม่เดือนที่สามก็ทำอ่าหนึ่ก็หดอีกใช่อันนี้หดไปประมาณน่าจะสองกว่านิดนิดปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เราพอก็ไปเดือนที่สี่แต่นี้ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีซีสแล้วแต่ก็ยังบีมต่อแต่ลดปริมาณลงสี่เดือนผ่านไปซีสที่เคยบอกว่ามีแปดเซนใช่เกือบ ปัจจุบันนี้ไม่เหลือแล้วทุกวันนี้ใชฟจะไม่มีซีสอยู่ในตัวแล้วหมดไปตั้งแต่น่าจะเจอเจอบินประมาณต้นปี5้าสี่เกือบเน่าจะกังกลเช่จำจำเดือนไม่ได้ก็บิมบมมาเรื่อยๆอะค่ะงั้นเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าเป็นไปได้ไหมครับว่ายายาที่คุณหมอให้ปรับระดับฮอร์โมนแต่แรกเลยอะคือฮอร์โมนก็อาจจะช่วยส่วนหนึ่งอะนะคะคที่ที่ปรับฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ,ะแต่ทีนี้ ตอนหลังก็วางแล้วอะใช่ไหมคะคือผ่านไปเดือนแรกเท่านั้นอเองที่ใช้ก็เหลือแต่บิม,มคือคือฮอร์โมนเนี่ยการออกฤทธิ์ของมันก็ไม่ได้ออกตลอดชีวิตใช่ไหมคะมันก็จะออกเมื่อมันมีฮอร์โมนอยู่ทีนี้สามเดือนหลังมันไม่มียาแล้วนะฮะมันก็เหลือแต่บิมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นผลจากบิมมากกว่าน <laughs> ะฮะคราวนี้ผลของบิมเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างครับอารย์านนำภายฮะ ซิสนี่ก็คือเหมือนกันกับสิ่งแปลกปลอมถูกไหมค,ครับแล้วก็เมื่อเป็นสิ่งแปลกปลอมบิมของเราโดยเฉพาะไอสูตรสีเขียวอ่ะ e มันเพิ่ม t ีเอสหนึ่งทีเอสิบเจ็ดมันก็จัดการได้แน่นอนนะครับแล้วจริงๆเท่าที่ผ่านมาจากประสบของเราผ่านมานะครับไม่ว่าซิสไม่ว่าเนื้องอกนะครับทุกรูปแบบที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับไม่เคยมีที่ที่ไม่หายที่ไม่หลุด ยกเว้นเขาทนไม่ได้ช้าเกินไปเขาเลยผ่าตัดเมื่อมันลดลงไปแล้วอันนี้ก็ก็ตามอัธยาศัยโดยลักษณะนี้ก็คือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมก็ถูกกำจัดโดย t ี1และ t ี1 7ที่เพิ่มขึ้นมาคือร่างกายมันทำการกําจัดของมันเองโดยปฏิกิริยาที่เมื่อมันสมดุลขอบคุณมากนะครับขอแสดงความยิดีด้วยครับที่ไม่ต้องผ่านมือหมอนะฮะในการที่จะต้องผ่าตัดครับ